สำหรับพิธีกรรมภายในงานพระปลัดศิริชัย ทานวโร ท่านประธานสงฆ์ นำสาธุชนสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรม ตามเสียงหลวงพ่อธัมมชโย ก่อนที่จะประกอบพิธีอาราธนาศีล 5 และพิธีถวายรูปหล่อพระบรมพุทธเจ้า โดยมีกัลยาณมิตรจินดา กัลยาณมิตรสุซาดา สุทธา เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรหวานธรรม เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ก็ได้เจริญพระพุทธมนต์ ส่วนประธานบุญพิธีทั้งสองคณะ ก็ได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้น้อมนำทบทวนโอวาทหลวงพ่อธัมมชโย มาถ่ายทอดเพื่อเป็นหลักข้อคิดในการสร้างบารมี จากนั้นคณะประธานบุญพิธีและสาธุชน ก็ได้ร่วมพิธีตักบาตรและถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ค่ะ